ถูกต้องเพื่อเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ไม่ใช่บวชเล่นๆ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเห็น ผู้ใดบวชเล่นๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าพิจารณา พอเห็นไปเห็นมาเห็นไปเห็นมาคล้ายๆกับว่าเป็นของเล่นไปเลยพระศาสนาเรา ไม่ได้จริงจังอะไร บวชเข้ามาก็ปล่อยปละละเลยไม่ดูไม่แลไม่พร่ำไม่สอน อันแนวความคิดในเริ่มแรกเนี่ย อาจจะได้เอานำมาใช้ บอกง่ายๆว่าย่าน ได้ขึ้นเอามาใส่อยู่ปะจ๊ะ แต่ว่าทุก รูปทุกนามเนี่ยส่วนมากปัจจุบันนี้ ก็ไม่ค่อยตั้งใจบวช 100% เท่าใดนักหรอกความจริงการบวชตามประเพณีมันก็ดี ดีกว่าไม่ได้บวชซะเลย ดีกว่าไม่ได้บวชซะเลย ส่วนมากแล้วที่เป็นครูบาอาจารย์ เป็นพระมหาเถระ พระสงฆ์สามเณรเรา แรกๆก็ไม่ค่อยมีศรัทธาเท่าใดนัก อาจจะมีบ้างแต่ไม่มาก พอบวชเข้ามาแล้วเนี่ย ได้ศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติ อย่างจริงๆจังๆว่างั้นเถอะ จนเข้าใจตามสัจธรรม ว่า โลกของเรานั้น มันเป็นอย่างไร เข้าอกเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง สามารถที่จะทำลาย สิ่งที่ร้อน ให้มันสงบเย็นลงไป ได้ดื่มด่ำรสพระธรรม หรือได้ศึกษาแล้วเกิดศรัทธาปสาทะ ความเชื่อความเลื่อมใสอย่างแท้จริงในคุณของพระรัตนตรัย แล้วก็มอบกายถวายชีวิตอุทิศ ในพระศาสนาของเรา คือพูดง่ายๆก็คือบวชตลอดชีวิตตั้งใจได้ ส่วนมากแล้วเป็นลักษณะอย่างนั้น ทุกวันนี้เนี่ย น้อย น้อยคนเหมือนกันเนี่ย น้อยรูป ก่อนบวชนี่เบื่อหน่ายซะก่อนแล้วค่อยบวช ส่วนมากแล้วบวชกันตามประเพณี แต่อาศัยบุญบารมี แต่ละท่านแต่ละรูปได้สร้างสมอบรมเอาไว้ ในเมื่อ ได้บวชเข้ามาแล้วเนี่ย บุญเก่าบารมีเก่ากุศลเก่า ที่ได้สร้างสมอบรมเอาไว้เนี่ย เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้จิตน้อมไปสู่การประพฤติพรหมจรรย์ จิตใจไม่น้อมออกไปข้างนอกเพื่อบริโภคกามคุณ น้อมจิตน้อมใจ ประพฤติพรหมจรรย์ และตั้งจิตตั้งใจศึกษาเล่าเรียนในภาคเพียรประพฤติปฏิบัติ จนได้รับ ความสุขความสงบความร่มเย็น ตามอำนาจวาสนาบารมีที่ตัวเองได้ประพฤติปฏิบัติ ตามคุณธรรมที่ตนเองได้ บรรลุ ได้เข้าถึง เพราะฉะนั้นการบวชตามประเพณี ถึงแม้ว่าจะบวชกันตามประเพณี แต่ก็ อาศัย การบวชตามประเพณีนี่แหละ พระสงฆ์สามเณร จึง ได้ศึกษาเล่าเรียนในภาคเพียรประพฤติปฏิบัติ แล้วก็สืบทอดอายุพระศาสนามาตามลำดับลำดับ อันนี้ปรารภให้ฟัง แต่สิ่งที่ สำคัญก็ดังที่กล่าว การบวชนั้นไม่ใช่บวชเล่นๆบวชตามธรรมบวชตามวินัยจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้จึงปรารภเกี่ยวกับเรื่องของพวกเราทั้งหลาย บวชเข้ามาสู่ธรรมวินัยแล้วนะ ธรรมะของพระอริยเจ้า วินัยของพระอริยเจ้า อยากจะให้ พิจารณา ให้เกิดความรู้ความเข้าใจจริงๆและจะได้ มีใจหนักแน่นมั่นคง ในบวรพระพุทธศาสนา อย่าให้เสื่อมคลาย อย่าให้มันคลายออกจากจิตจากใจมัน มอบกายถวายชีวิต โดยเฉพาะแล้วครูบาอาจารย์ผู้ ได้ศึกษาเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา ทางฝ่ายปริยัติคือคันถธุระก็ได้ศึกษาเต็มความสามารถ การประพฤติปฏิบัติธรรมก็เช่นกัน ผู้มีความรู้ ทั้งด้านปริยัติทั้งด้านปฏิบัติ จึงจะ ประกาศพระศาสนา ให้เข้าถึงจิตใจของพุทธบริษัทได้อย่างกว้างขวาง นี่เป็นการจรรโลงบวรพุทธศาสนาช่วยกัน ในปรารภเรื่องการบวช สำหรับข้อปฏิบัติในวันนี้ ก็ขอเพิ่มบทเรียนอีกบทหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่พวกเราท่านทั้งหลายจะต้องทำความเข้าใจ บทเรียน ที่พวกเราทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติมา ตั้งแต่เริ่มต้น คือเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนา กำหนด ทุกขเวทนากำหนดสุขเวทนาอุเบกขาเวทนาเรียกว่ากำหนดเวทนา กำหนดจิต กำหนดเวลานอนยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิด นอกจากนั้นเราก็กำหนดต้นจิต อันนี้คือบทเรียน เราเดินจงกรมระยะที่1ที่2ถึงที่3แล้วก็เพิ่มบทเรียนเวลานั่งพองหนอยุบหนอนั่งหนอ พองหนอยุบหนอนั่งหนอคือเพิ่มสติ เพื่อจะได้ทำความเข้าใจ ว่าการเจริญภาวนาของเรานั้นมันเป็นอย่างไร สำหรับวันนี้ก็ขอเพิ่มกำหนด ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เรียกว่าเพิ่มบทเรียนอีกบทหนึ่ง บทนี้เป็นบทที่สำคัญ เพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นบ่อเกิดของบุญและบาป บาป ให้ผลคือความทุกข์ บุญให้ผลคือความสุข ทีนี้พวกเราท่านทั้งหลาย ปรารถนาเหมือนกันคือความสุข ต้องการความสุข เราต้องการความสุข เราจะต้อง พยายามเกียดกันบาป พยายามระวังไม่ให้บาปมันเกิดขึ้น บ่อเกิดของบุญและบาป บ่อเกิดของบุญและบาปก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นหลักปฏิบัติวิธีปฏิบัติ ที่ทวารทั้งหกนั้น จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ที่นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายจะต้อง ทำความเข้าใจ อย่างตาของเราเนี่ย เราเห็นรูปต่างๆ เรียกว่าตาของเราเห็นรูปต่างๆตาของเราเป็นอายตนะภายใน รูป ที่เราเห็นสีที่เราเห็น เป็นอายตนะภายนอก อายตนะภายในอายตนะภายนอก มันกระทบกัน เกิดความรู้ขึ้นมา ในเมื่อเกิดความรู้ขึ้นมาเนี่ย ถ้าหากว่าเราขาดสติ มันจะเกิดมีปัญหาทันที ปัญหามันจะเกิดขึ้นทันที อย่างยกตัวอย่างเช่น เรามองเห็น สิ่งใดๆก็ตาม ให้สังเกต มันจะมีความรู้สึก ยินดีบ้าง ยินร้ายบ้าง มันจะมีความรู้สึกพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง ความรู้สึกพอใจและไม่พอใจ คือตัวปัญหา เรียกว่าตัวปัญหา ทำให้จิตของเราไม่สงบ ทำให้จิตของเรากระเพื่อม ในเมื่อมันกระเพื่อมแล้วมันก็ซัดส่ายไปตามความยินดีและความไม่ยินดีนั้น นี่ให้สังเกตมัน อย่างที่เราเดินจงกรมอยู่ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเดินไปเดินมา บางทีเห็นงูเลื้อยมา สมมุติเนี่ย เห็นงูเลื้อยมา พอเห็นเท่านั้นแหละ ธรรมดานั่นวิธีปฏิบัติสมมติว่าเห็นงูเนี่ย เราจะต้องตั้งสติไว้ที่ตาของเราซะก่อนเห็นหนอเห็นหนอที่ตาซะก่อน ถ้าสติของเราทัน จิตใจของเรา จะไม่กระเพื่อมเลย กลัวก็ไม่กลัว ดีใจก็ไม่ดีใจเสียใจก็ไม่เสียใจ ชอบไม่ชอบก็ไม่มีว่างั้นเถอะ แต่ถ้าหากว่าเราขาดสติ พอเห็นงูเท่านั้นแหละตกใจเลย เรียกว่าตกใจ พอเดินจงกรมคราวต่อไปหรือเดินไปโน่นไปนี่ทีนี้นึกกลัวงู นี่เห็นไหม เดินไปเดินมาก็นึกกลัวว่างั้นเถอะ เดินไปเดินมาก็นึกกลัว ความจริงเนี่ยตาของเรามันกระทบกับงูนะมันดับลงแล้ว ดับลงตั้งแต่เห็นครั้งแรกเนี่ย มันดับแล้ว แต่เพราะความยึด เข้าไปยึด ว่าเราเห็นงู มันก็เลยเป็นเหตุให้เกิดความปรุงแต่ง นี่เห็นไหม เกิดความปรุงแต่ง ถ้าว่าเห็นงู มีพิษ ก็ยิ่งเพิ่มความกลัว มันก็เลยปรุงแต่งไปใหญ่ วันต่อไปก็เดินจงกรมเอาอีกแล้ว คิดอีกแล้ว หลายๆวันก็ไม่หาย อันนี้เรียกว่ามันปรุงครับ ถ้าสติทันนะครับ รู้ทัน พอกระทบเท่านั้นแหละมันดับลงแล้ว ถ้าดับแล้วใจของเราก็สงบไม่ปรุงแต่ง นี้แสดงว่าสติฐานกิเลสไม่เกิด ทางตา หรือเราเห็นรูปอันอื่น รูปที่สวยๆ ถ้าเราขาดสติก็จะเกิดความพอใจ บาปเกิดขึ้นแล้ว ถ้าเห็นภาพที่ไม่สวย ก็ไม่พอใจ บาปเกิดขึ้นแล้ว ถ้ามันไม่พอใจมันก็จะปรุงแต่ง ตามอำนาจของความไม่พอใจคือตัวโทสะกิเลส ถ้ามันพอใจมันก็ปรุงแต่งด้วยอำนาจของความพอใจคือโลภะกิเลส โทสะก็ดีโลภะก็ดีจะเกิดขึ้นได้อาศัยโมหะ อาศัยโมหะจึงสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ สรุปแล้วว่าเราขาดสตินั่นเอง ทำให้จิตของเรากระเพื่อม อย่างบางคนเนี่ย ไปพบกันเนี่ย เห็นกันเนี่ย เกิดความชอบใจ นอนไม่ค่อยหลับ เพราะความชอบใจ เพราะความอยากเห็น แล้วในที่สุดก็อยากได้ อยากอยู่ใกล้ๆอยากเห็นหน้าอยู่บ่อยๆคิด กลับไปบ้านแล้วยังคิดถึงเธออยู่ คิดถึงคุณอยู่เหล่านี้เป็นต้น ก็ล้วนแล้วแต่ กิเลสมันเกิดทั้งสิ้น จึงเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์เป็นเหตุให้เกิดการปรุงแต่ง แต่บางคนคิดว่าอันนี้คือความสุข นึกถึงคนรัก ชอบใจดีใจ คิดว่าอันนั้นคือความสุข แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ว่าอันนั้นแหละคือตัวปัญหา เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงความสุขนั้น คือความสงบ อย่างเห็น มีสติกำหนดที่ตาอย่าส่งจิตไปที่รูป วิธีปฏิบัติที่ตานะ เห็นหนอเห็นหนอหรือพุทโธพุทโธที่ตาครับ อย่าส่ง จิตของเราออกไปข้างนอก จิตของเราจะได้ปลอดภัยเพราะมีสติเป็นตัวคุ้มครอง ในเมื่อเห็นแล้วเนี่ย สติ ของเรากำหนดก่อน คือมันได้สติก่อน โมหะเกิดขึ้นไม่ได้ จิตของเราก็อยู่ในความ คุ้มครองของสติ จิตของเราก็เป็นจิตที่สงบ ไม่ปรุงแต่ง ไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่น ปัญหามันก็จบ ผู้ใดก็ตามประพฤติปฏิบัติธรรม สามารถที่จะกำหนด ทางตาได้ตามดังที่กล่าวมาโดยย่อนี้ ผู้นั้นจึงชื่อว่าปฏิบัติที่ตาได้ถูกต้อง ปฏิบัติที่ตาได้ถูกต้อง เราจะกำหนดลักษณะใดๆก็ตามนอกจากที่กล่าวมานี้ ตาเห็นรูปเราจะกำหนดอย่างไรก็ตามหรือเราไม่กำหนดอะไรเลยก็ตามแต่เรามีสติรู้ แล้วไม่เกิดความยินดียินร้าย ใจของเราสงบเหมือนเดิม ถ้าผู้ใดก็ตามประพฤติปฏิบัติได้อย่างนี้จึงชื่อว่าปฏิบัติถูกต้องทางตา ทางดำเนินตัวนี้เป็นไปเพื่อ ความสงบอย่างเดียว ไม่คล้องแวะ เป็นทางสายตรง เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางแท้ ความพอใจเป็นกามสุขัลลิกานุโยค ความไม่พอใจเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค อารมณ์เกิดทางตากำหนดรู้ แล้วไม่เกิดความยินดียินร้ายมีสติรู้อยู่ ใจของบุคคลผู้นั้นก็สงบ เดินตามทางสายนี้ย่อมเข้าถึงซึ่งความสงบอย่างแท้จริง ในวิธีปฏิบัติทางตา ในขณะที่เรานั่งภาวนาอยู่ก็ตาม นิมิตทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดขึ้น อย่างเรานั่งหลับตาภาวนาอยู่ เรากำหนดพุทโธก็ดีพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอก็ดี เราจะใช้บริกรรมอย่างไรก็ตาม บางท่านสร้างสมอบรมบำเพ็ญบารมีมา ในทางนี้ โดยเฉพาะแล้วการเจริญสมถภาวนามาก่อน นิมิตก็จะเกิดขึ้นมาก ในเมื่อนิมิตเกิดขึ้นวิธีแก้นิมิต สมมติว่าเรากำหนดพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนออยู่ นิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่ เป็นของสวยของงามทั้งที่เป็นของไม่สวยไม่งาม ทั้งของดีและไม่ดีว่างั้นถ้าเกิดขึ้น อาจจะเห็นภูเขาอาจจะเห็นแม่น้ำอาจจะเห็น สวนดอกไม้อาจจะเห็นเทวดาหรืออาจจะเห็นอะไรต่างๆก็ตาม สมมติว่านั่งหลับตาภาวนาอยู่นิมิตมันเกิดพลับขึ้นมาทางตา เห็น ให้เอาสติออกจากอาการพองอาการยุบ ไปตั้งไว้ที่ตา อย่าส่งไปที่รูป ให้กำหนดที่ตา เห็นหนอเห็นหนอที่ตาของเรานึกมาที่ตาทันที วิธีปฏิบัติ ถ้าเรานึกมาที่ตาได้นะเราจะใช้พุทโธพุทโธแต่สำเนียกรู้ว่าเราเห็นรูป พุทโธที่ตา ก็ตาม ถ้าเรานึกมาที่ตาได้นะครับ มันจะตัดอารมณ์ภายนอกพลับไปทันที ถ้าผู้ใดเวลานั่งภาวนาไปนั่งภาวนาไปนิมิตมันเกิดขึ้นมา คือนิมิตทางตาเนี่ยเห็นรูป อาจจะเห็น สิ่งที่ดีและไม่ดีดังที่กล่าว เวลากำหนดพุทโธพุทโธก็ตามได้เห็นหนอเห็นหนอก็ตาม แต่ส่งจิตออกไปที่รูป สมมติว่า เราเห็นภูเขาสมมติ เวลาเรากำหนดพุทโธพุทโธแต่จิตของเราอยู่ที่ภูเขา หรือจิตของเราอยู่ ที่อารมณ์ภายนอก เรากำหนดเห็นหนอเห็นหนอก็ตามแต่ จิตของเราโน่นอยู่กับอารมณ์ ถ้าลักษณะอย่างนี้ ชื่อว่ากำหนดไม่ถูกต้อง มันหายช้าด้วยครับ เสียเวลาของการประพฤติปฏิบัติด้วย ถ้าเราส่งจิตไปที่รูป มันจะเกิดความยินดีบ้างความยินร้ายบ้าง กิเลสเกิดว่างั้นเถอะ นี่ถ้าเราส่งจิตไปข้างนอก นี่เพราะฉะนั้นวิธีปฏิบัติที่ตาเนี่ยเวลาเรานั่งภาวนาอยู่อารมณ์มันเกิดขึ้นเนี่ย นิมิตทางตาเกิดขึ้นนี่ให้ตั้งสติไว้ที่ตา เราจะกำหนดอย่างไรอย่างไรก็ตาม เราไม่ว่าเห็นหนอเห็นหนอก็ตามไม่ว่าพุทโธพุทโธก็ตามแต่ขอให้นึกมาที่ตาเถอะ วิธีปฏิบัติ มันจะตัดโดยอัตโนมัติเลย ถ้าในขณะใดที่ ภาพต่างๆเกิดขึ้นแล้วเราไปดูข้างนอกทีนี้ เราไม่กำหนดที่ตา มันจะเกิด ความยินดีและความไม่ยินดีคือบาปเกิดนั่นเอง ทำให้จิตของเราเกิดความพอใจไม่พอใจ จิตของเรามันก็กระเพื่อม นี่เพราะฉะนั้นวิธีปฏิบัติ ให้ตั้งสติไว้ที่ตา ส่วนทางหู ก็เหมือนกัน สมมติว่าเรานั่งภาวนาอยู่ก็ดีเดินจงกรมอยู่ก็ดี เราจะไปภาวนาอยู่ที่บ้านก็ตามอยู่ที่วัดของเราก็ตามอยู่ที่ใดๆก็ตาม ถ้าเสียงมันเกิดขึ้นชัดเจน เสียงเกิดขึ้นชัดเจน อย่างที่เรานั่งหลับตาภาวนาอยู่นี่แหละไม่รู้ว่าเสียงรถเสียง จิ้งหรีดเสียงอะไรต่างๆสารพัด ถ้ามันไม่ชัดเจน ก็ไม่ต้องกำหนด แต่ถ้าเสียงใดมันชัดเจน จึงให้กำหนด ทำความเข้าใจนะ อย่างที่เรานั่งหลับตาอยู่นี่แหละ เพราะธรรมดาหูของเรานั้นมันย่อมได้ยินเสียง เป็นธรรมดา เพราะหูของเรามันไม่เสียหาย เป็นปกติอยู่ ย่อมได้ยินเสียง เสียงอยู่ในโลกนี้มีทั้งเสียงดีและเสียงไม่ดี เพราะฉะนั้นเราย่อมได้ยินเสียงทั้งดีและไม่ดี แต่เสียงดีก็ตามเสียงไม่ดีก็ตาม เกิดขึ้นแล้วดับเหมือนกันทั้งสิ้น ที่มันไม่ดับเพราะ คนเราเข้าไปยึดถือมัน ความจริงเสียงเนี่ย ธรรมชาติเนี่ย มันไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือมันไม่ดี เสียงเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันดีหรือมันไม่ดี ที่มันมากระทบกับหูเรานะ แต่เราก็สมมุติกันว่าถ้าอันไหน มันรื่นหู มันพอใจก็เรียกว่าเสียงนั้นดี ถ้าว่ามันไม่พอใจ ก็เรียกว่าเสียงนั้นมันไม่ดี เรามาสมมุติมัน ความจริงทั้งที่เสียงดีและไม่ดีเนี่ยมันเกิดดับของมัน เกิดแล้วดับทันที อย่างยกตัวอย่างเช่นคำสรรเสริญ ท่านดีนะ ท่านดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อะไรต่างๆท่านดีนะ สามพยางค์ เกิดดับแล้ว ทั้งสามพยางค์นั่นแหละ ท่านดีนะ เกิดดับเนี่ย ความจริงมัน ดับลงแล้ว แต่คนเราเข้าไปยึด ก็เลยไปยินดีอยู่เรื่อย หลงยินดีอยู่เรื่อย วันหนึ่งก็ยังไม่หาย2 วันยังไม่หายปีหนึ่งก็ยังไม่หายหลายๆปีก็ยังไม่หายนึกขึ้นมาทีไรยังชื่นใจ ยังดีใจอยู่ นี่ความจริงเสียงมันดับแล้ว ทีนี้คำด่า คำนินทาก็เหมือนกัน แต่คนส่วนมากไม่ค่อย เห็น ว่าคำสรรเสริญนั้นเป็นคำที่เสีย เป็นคำดี ทุกคนปรารถนา ทุกคนต้องการ เพราะฉะนั้นชาวโลกจึงถือว่าคำสรรเสริญนั้นเป็นคำที่ดี คำสรรเสริญนั้นน่ะไม่เกิดการเสียหาย ตามโลกจริงๆก็เป็นอย่างนั้นครับ ถ้าคำนินทาคำด่า จึงชื่อว่าเป็นคำที่เสียหาย ทำให้เกิดความเดือดร้อน ทำให้เกิดมีปัญหา อันนั้นเป็นสมมุติของโลกก็จริง แต่ความจริงแท้นั้น เสียงด่า ก็มีค่ากับเสียงสรรเสริญ มีค่าเท่ากัน ท่านไม่ดีนะ ท่านโง่นะ ท่านนี่แย่มากอะไรต่างๆ ท่านโง่มาก ท่านโง่มาก สามพยางค์นี้เกิดแล้วก็ดับเช่นกัน เพราะปรมัตถธรรมนั้นเกิดที่ใดดับที่นั่น ไม่มีต่อ แต่เพราะอาศัยความบุคคลที่เขาไปเข้าไปยึดถือว่าเขาด่า เขาว่า มันมีเขาแล้วก็มีเรา เขาด่าเรา เขาว่าให้เรา มันคิดอย่างนี้ ก็เลยเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในคำที่ไม่ดีนั้น วันหนึ่งก็ยังไม่หาย สัปดาห์หนึ่งก็ยังไม่หาย เดือนหนึ่งยังไม่หาย ปีหนึ่งยังไม่หาย บางคนน่ะ จำไว้ตลอดตายเลย คำด่าคำนี้ฉันจะไม่ลืม คำด่าคำนี้ผมจะไม่ลืม คำด่าคำนี้กูจะไม่ลืมเนี่ย อะไรในทำนองนี้ นึกขึ้นมาทีไรยังเป็นทุกข์ นึกขึ้นมาทีไรไม่พอใจทุกครั้ง ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะความเข้าไปยึด มั่นถือมั่น ในเสียงที่เกิดขึ้นเพราะไม่เข้าใจตามความเป็นจริง ความเป็นจริงของเสียงแล้วเสียงมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับ ธรรมชาติของมันมีอยู่อย่างนั้น โลกของเรามันมีอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนาภาวนานี่จึงเป็นการแก้ปัญหา เพื่อไม่ให้เกิดความทุกข์ แก้ปัญหาเพื่อไม่เกิดความทุกข์ ก็ไม่ใช่อื่นไกลครับก็เพื่อไม่ให้กิเลสมันเกิดนั่นเอง อย่างคำด่าอย่างนี้แหละ ความจริงนั้นเนี่ย ถ้าเราจะพิจารณาจากตามความเป็นจริง คำด่า เป็นสิ่งที่ดีไหม คำด่านี่เป็นสิ่งที่ดีไหม ไม่ดี เราก็ตอบว่าไม่ดี เราพอใจไหม ไม่พอใจ เราชอบใจไหม ไม่ชอบใจ นี่คำด่านี่เราไม่ชอบ คำนินทาเราไม่ชอบ เพราะมันเป็นคำที่ไม่ดี มันเป็นเสียงที่ไม่ดี